อันน่ะมากับ ก่อแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือฮึ โอ้
ยาเห็ดเฮิงแล้วเห็ดนา
อืม ป้า โต
สองสามหล
เรียบร้อย กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันกาอยู่ที่เฮือน น้องโบเพิ่นเนาะพอดีว่าเมื่อวานนี้ทางสาวมุกดาก็บ่ได้มาอัปเดตงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะมื้อนี้ก็มาช่วงค่ำๆแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันน่ะมากับ ก่อแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือฮึ ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ป้า อ้าวบ่แก้วเพิ่นใส่ในนี่บ่นี่เนาะ ว่าเดี๋ยวเข้ามาทางในก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โต เอ้า เอาสบายดีไอ้แก้ว
โดยสบายดี
โอ้ บ่ได้มามื้อเดียวคือไวแท้ <laughs> ป้าสิเทพื้นมื้อนี้ได้บ่นี่
มัน สองมื้อบ่ โดยที่เทมื้อนี้
เออฮะ
วางเหล็กแบบเรียบร้อยแล้ว
วางเหล็กเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ ใช้เข้าทางในเบิ่งไปทางพุ่นก่อนบัดนี้เวียนมาพี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อือฮึ
มันอยู่หีเลย
อ้าวสบายดีผู้บ่าว โดย ป้าผู้บ่าวมาเฮ็ดสะเพาะจังแล้วไว้ดอกอันนี้
วัยรุ่น
เนาะ
แข็งแรงดี
อือฮึ เทเรียบร้อย ปูนเรียบร้อย
ตัวในชั้น คือเพอรถน้ำนะ
โอ้
มาเร็วมาเร็ว
เอ้าเพิ่นเอาอันนี้มาใส่ข้างนี่บ่
โดยว่า ส่วนตัวของสั่งเองเพิ่นน้องบอกว่าให้ใส่นั่นอ่านว่าบ่เห็นดีนำเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นเลือดไฟอะนะ
แม่นอยู่ที่แรกนางให้ใส่พุ่นแล้วบัดนี้ให้แบบให้แสงมันสะท้อนมาทางพุ่นแน่หั้นนะไอ้แก้ว
มันเป็นเลือดไฟเลือดไฟมุงๆออกไปแล้วก็แล้วบ่เห็นหยังเลย
อืม
มามันก็อาคือเก่าก่อนไฟดู
อาคือเก่า
มันก็มือคือเก่า
เอาเวลามึงมังกรไฟออกไปแล้วบ่เห็นหยังเลย
เก่าคนยุงลายคือคัดได้เนาะ แม่นบ่
อืม ก็เลยมาใส่พี่ติ
เอาไฟมันมืด
ใส่นี่ดีกว่า
โอ้มันน่ะมีข้างเดียวแล้วบัดนี้เนาะ โอ
มัน้ถูกต้องแล้ว
มันงามเพราะว่ามันเรียงกันเลย
งาม
เรียงกันเลย <laughs> มันสิบ่งามตัวที่มันบ่ครบเรียงอีกแล้ว <laughs> ตัวนั้นเพิ่นบ่มีทางนี้ก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ตะกี้ที่แรกว่าสิใส่ทางพุ่นน่ะพอได้แสงสะท้อนทางพุ่นมาเด้แกเพราะว่าเรือนครัวเราบัด บ่ได้อันก่ออ้อมบ่ได้เฮาสิเฮ็ดแบบตีไม้หั้นเด้ พอได้แสงสว่างเข้ามาว่าแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ ใส่นี่ก็งามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยความหมายว่า ก่อแล้วมื้อใดนี่อ้ายมื้อนี้บ่นี่
แล้วเท่านี้ แล้วเท่านี้
ป๊า แล้วมื้อเช้านี้เลย เข้างานเลยบ่นี่น่ะ
เลย
ป๊าได้หยังกินเที่ยงมื้อนี้หั้นน่ะ
ต้มไก่
ต้มไก่โอ้แซ่บเด้อต้มไก่
<laughs>
<laughs> ได้ต้มไก่กินกับข้าวโอ้ตาย
มีของกินมันไปหายังบ่ได้เลยไป ขอซื้อกับไก่นำเพิ่น
อืมน้องโบก็บ่อยู่ซ้ำน้อยเนาะ
มันบ่อยู่
โอ้ เพิ่นไปไสน่ะ
ก็บ่รู้ไปเวียกของเพิ่นนั่นแหละ
ไปเวียกบ่ ป๊ามาก็บ่อยู่ซ้ำเนาะ เบิ่งดูหะเด้อขออนุญาตได้แก้ว
แม่น
เข้ามาทางในก่อน ห้องนอนนางเอกเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เทพื้นเรียบร้อย ป๊า ห้องใหญ่กว้างคักอีหลี ไอ้สร้างเฮามาจักคนมื้อนี้คืออัน แล้วไวแท้นี่ โอ้รู้สึกว่าอ้ายนี่แปลกหน้าเด้เนาะมาใหม่บ่นี่อ้าย
แม่มาเยอะเยอะหลัง
อืมที่แรกได้สาเหตุอยู่ไสซะ
เฮ็ดมันมาแก้ว
โอ้ไปพูดบ่เฮือนน้องเข็มบ่
แม่
โอ้
ยาเห็ดบัวเห็ดบา
อืม แล้ววัยรุ่น3คนนั่นเด้สาอยู่ไสซะบัดนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นบ่
เห็ดเลือดน้ำแข็ง
โอ้ เทพื้นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รวดเร็วอีหลี แต่ทรายคือสิบ่พอดอกพออยู่บ่ทราย
เอาไหมเอาไหม ชวนบ่
ทำนั่นก็จักสิมาฮอดหรือบ่ทางอันนี้เจ็ดนี่
อ้าวสบายดีเด้อพ่อน้องโบ
สบายดี
น้องโบไปทางไหนน้องโบนะ
ขอชวนนะกว่าลูกเอ้ยเรา
โอ้ยน้องโบเพิ่นมีเวียกเพิ่นจักเพิ่นไป ที่ใดบุนี่เช้านี่เพิ่นบอกลืมละ
อืม
เพิ่นมีเวียกว่า
โอ้ บ่อยู่ซ้ำเนาะ
มื้อพุ่นแล้วเพิ่นว่าดอก
โอ้
แลงแล้วเพิ่นสิมา
โดย อืม บล็อกเหลืออยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าเหลือบ่หลายปานใด ป๊าเข้ามาทางในคือหลังใหญ่แท้ห้องใหญ่แท้เนาะ ตึงๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห้องใหญ่เลย โอ้ดินน้ำแล้วบ่ <laughs> อืม อันน่ะลืมแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวทางสามมุกดาสิเอาเอ็มร้อยมาให้เพิ่นก่อนเนาะฮึบ โต ใช้ทางใดบาดนี่ ต้องใช้จักรถนี่อ้าย
บ่ได้เลย
ใช้เฮจักรถนี่อ้าย ไว้
บ่จะรถ บ่ให้เจ้าถาม
<laughs>
สองสามล้อ
สองสามล้อ
สองรอบข้างในอีกสองรอบรอบหนึ่งว่าอะไร
เป็นห้าพอได้เนาะสองกับสาม เป็นได้สนะอันนี้แก้วเบิ่งซ้ายคือสิเบิดแล้วนะสิพออยู่บ่นะ
บ่พอแล้ว บ่ได้สั่งใหม่แล้ว
อันเทพื้นได้พออยู่บ่
พออยู่เทพื้น
อ๋อเทพื้นนี่ได้อยู่เป็นบ่
โดย
โอ
ยังเหลือแต่โบ้กแล้ว
โบกในมื้อก็ต้องได้สั่งทรายมาอีกเนาะ
โบกก็ เอามาจาก3เมตรก้อนก็จังว่าพออยู่
3 เมตรก้อนบ่
โดย
ปูนเด้ซะเอามาเพิ่มอีกบ่
ปูนบ่
โดย
ก็ เอาอันใดเอามาให้
ต้องเอาประมาณจักสอบ
10
เอามาอีก10
โดย
โอ้มีแต่เพิ่ม ทรายแล้วก็เพิ่มปูนนะแก้ว
โดย
โอ
10 สอบ
้ โดย
10 สอบเพิ่นเขามาส่งเขาบ่
รุ่นอยู่ได้นี่ก็ <laughs> เพราะว่าเส้นทางหันเละเทะตุ้มเปะเลยบ่ฮู้ว่าสิมาได้หรือบ่หั้นนะ
โดย
แต่ว่ามาบ่ได้ก็ต้องมาเนาะ เพราะว่าสิได้สั่งเอานำคนผู้เก่าแหละเพราะว่าอย่างน้อยเพิ่นก็มีรถแม็กอันน่ะรถพอร์ตหั้นนะแก้ว
เออ รถเพิ่นเนาะ
เวลาเป็นนั่นเป็นนี่มาพอได้ว่ารถเพิ่นดึงเองลากเองหั้นนะ <laughs> ก็น่าจะมาส่งอยู่แล้วว่าบ่ <laughs> ก็ลุ้นเนาะฟังเบิ่งมื้ออื่น
เลย
เออเพราะว่าทรายสิเบิดแล้วเนาะ
เป็นทรายนี่เพิ่นสิมาบ่มื้อนี้
หึ
ทรายเพิ่นสิมาบ่มื้อนี้
ทรายบ่มาเพิ่นเอามื้ออื่น
มื้อเนาะเอามื้อก็
แล้วมื้ออื่นมาตอนเช้า
ยังพอได้อยู่ยังกองน้อย
โอ้เพราะว่าบวกกับอันนั้นเนาะสองอัน
เลยแต่ก็นั้นพอได้อยู่
อ้าว ลึกๆอ้าย เหยียบ ป๊า
ถอดได้ลองถอดอยู่นะ
ดื่มนะได้เบิ่งเอาเอ็มร้อยมาให้อ้ายสร้างเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรียกได้บ่พอต้องเลย
<laughs> บ่คู่กันทำมาจักอันนี้ รวดเร็วอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มามื้อเดียวนึงกะ
อยู่เวลาอยู่ไปบุญก็บอก
เอา
เมื่อบ้านบ่
เฮ้ยนะ
อ้ายเอาเติมพลังก่อนนะ
มาทำงานมือบ้าน
โอ้ยกับใจ
โอ้ยบ่นบก็ได้เนาะเดี๋ยวพอ
เออขอบใจ
เดี๋ยวสู้ๆบาดนี้
สู้สู้สู้เพิ่มพลัง
สู้กำลัง <laughs> เพิ่มกำลังให้ จะมาทางนี้ก่อนบาดนี้ ป้าพี่ช้างอันนั้นไปทางใดดิ <laughs> ป้าสัตว์อกๆมานี่มาทางใดนี่
แล้วก็มาจะเลี้ยงง่วงว่ะ
เอาแล้วผู้นึงมาเรียกง่วงผู้นึงมาคุจิรอนี่ <laughs> มันแม่นอยู่บ่หั่นนะ <laughs> เออ เอา
คืนนั้นได้ง่วงได้ผัวแล้ว
ให้แกเป็นสปอนเซอร์ โดย ไอ้
ง่วงผัวหมู่บ่
เครื่องสู้กำลัง
อาจารย์ผมเรียกง่วงผัวหมู่บ่
ไอ้
ใจขอบใจ
เลย เอาแห้งก่อนเขาเวียก ไอ้ โดย เอาแล้วเอ็มร้อยบ่คู่กันซ้ำไหม เบาบางกินนุ่ม <laughs> กินนุ่ม
ต้องไปอยากได้น้ำ
กินฮะ
อยากได้น้ำ
เอาน้ำบ่เออเอาน้ำก็เอา ตัวนี้ก็ได้นะเออ โต เรียบร้อย
มานอนร่วมกันนอนได้
<laughs> นอนได้เปล่า ติดตัวขอพี่น้องเลย เดี๋ยวส่งยางมาให้ไอ้สร้างใช้นั่นใช้นี่เด้อ
ไปบอกมาเอามาเอาคู่มู
อืม
มายังบัด โอ้ยก็ไปนอนได้นอนเลยนอนนอน
เพราะมื้ออื่นก็เริ่มโบกได้นี่เนาะไอ้แก้ว ไวอีหลีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ๋อ จวดจ้าดอีหลี บ่มามื้อเดียวคือแบบว่าพุบฟับเลย แล้วเล็กอันนี้หั่นพออยู่บ่หั่นน่ะไอ้แก้ว
พอดีเลย
พอดีเลยบ่
เหลือน้อยหนึ่งเหลือน้อยหนึ่ง
อ๋อ
เหลือก็จะเหลือน้อยหนึ่ง
โดย ไวอีหลีบ่ทาเอาสบายเด้อบ่ทา
สบายดีโดย
โดย
หรือว่าไวพอสมควรเนาะสมมุติเนาะ
ไวไวแฮง
โดยเพราะว่าเราบ่ได้มามื้อหนึ่งเนาะ
<laughs> โดย
หรือว่ามามื้อนี้หรือว่า เพิ่นสิเทคาหรือว่าบ่แม่นเพิ่นสิบุเทพื้น
เทพื้น แต่คือมาเทคานยังเหลื่อยเลิงแท้
หรือว่าไวพอสมควรเนาะสมมุติ
ใส่เมื่อเลยเลยเล็ก
ไวเลยเอิ้นเบิดเลย
เลยใส่หมดเลย
พอดีอยู่เนาะ
ดีปั๊บเลย
พอดีเป๊ะเลยเนาะ
เอาดีกทางพุ่นแม่บ่ทา เออ
มาเลยมาเลยนะ
<laughs>
เร่ง
เหยียบ เอาแล้วเกือบพารถปีน
เมื่อแล้วร้อยเลย
<laughs> ลอย
500
นี่
โอ
ไม่ใช่ไหม
้ย500แล้วเมื่อย เป็นบ้าบ่
โอ้บ่ได้เห็นว่า
ฮะ
ไอ้แก้วเพิ่นได้คนงานมาใหม่อีกแล้ว
นั่นแหละจะมาเพิ่นว่าเพิ่งจะมาอะไรบ่ทา
โอ
เพราะว่าแม่นอยู่คือหลายแท้สมพอจังแล้วไว้ทั้งเบิด2
้
4 6 6คนบ่หรือ7หึ
หกหกบ่คือเจ็ดบ่ไอ้แก้ว
2 4 6 7 ได้7ทางไอ้แก้วพู้
อ๋อ
เบิ่งเจ้าว่า
หรือว่าคนงานเพิ่น
ข้าเจ้าบ่มามื้ออื่นนี่แฮ่งสาบกันแล้ว
โบกแล้ว
โดย
ว่าหมู่บ้านมือหนึ่งสาบแล้ว
สาบแล้วแน่นอนมื้ออื่นนี่ซื่อ
เพิ่นรับบ่อั้นสมมุติเลย
เลย ว่าแล้วเพลงสาบ
<laughs>
แล้วแต่โตสาบว่าติเออ
หรือว่า ไวเนาะสมมุติ
ไวแฮง ใหญ่เนาะ
แม่
ทางในน่ะกว้างแฮงนี่ป๊อ
บัดเข้ามาแล้วเนาะป๊า
อึ้งตึงเนาะไอ้แก้ว
ผู้ดี
ป๊อแบบ
ผู้ดีเวลา เป็นจัดงานขึ้นเรือนอยู่บ้านนะ
แม่นแม่น
กว้างกว้างกว้างแฮงอีหลีพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งให้เบิ่งนี่เนาะ ป๊ออึ้งตึงเลย หลังใหญ่อีหลี
ก็เป็นโชคดีของน้องเนาะ
โดย <laughs>
ไปนะ
โชคดีอยู่เนาะ
สมมุติบ่ถายังบ่ฮู้เนาะน้องโบเพิ่นไปไสมื้อนี้
ฮะ ไปเวียกแล้วบ่ท่า
ไปเวียก
ไปเวียกว่าซั่น
อ๋อน้องโบเพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่ได้มา
ถ้าเรียกคน
เพิ่นคาเวียกอ๋อโดย
ไปเวียกว่าซั่น
ก็คนไปเอาไปทั้งแหละ ที่ว่าหน่อไม้
เอาแล้ว
โอ้ยไปเอาหน่อไม้เนาะ
เอาหรือไม่มันเลี้ยงสร้างบ่
ก็เอาดีไหมบ่ท่า
เออ
อืม
เอาหน่อไม้ที่บ้าน อะไรพวกนั้นบ้านเป็นยางอยู่
อื
ไม่ไหลบ่
ม
ไม่ไล่
อ๋อ เป็นเรื่องของแล้ว
ไม่ไล่ได้แท้เนาะ
<laughs> ทางนี้ก็ดิ้นน้ำอยู่ผู้เดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องมึงดูหั่นน่ะ มีหยังอันนี้ พอแล้วบ่นี่ท่า
ยัง
เออ รวดเร็วอีหลี สวดซาดเลยบัดนี้ไอ้พุทธ แม่ได้บ่คุณจิรอนะ <laughs> แซวไอ้พุทธพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ทางมื้ออื่นทางสาวมุกดาก็สิได้สั่งทรายและกับปูนมาเพิ่มอีกเนาะเพอมื้ออื่นนี้ทาง ไอ้สร้างเพิ่นก็สิเริ่มโบกทุกคนเด้ บ่แก้วก็จะใส่แต่3ช่องเนาะเพราะว่าปรับความสว่างเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าหลังกว้างนี่เนาะบ่ทาเนาะบ่เฮ็ดแล้วหลังตึงเลย
หรือว่าอึ้งตึงสมุก
อึ้งตึง อึ้งตึงอีหลีเนาะ ใหญ่คักกว้างคัก ผู้ ตุพ่อเราก็ยังคนขี้เหงื่อไปไว้ทางบ่นะ
โดนลม
<laughs>
เอาซีมังใส่
สิมังใช่
เอากระสอบมัน
เอากระสอบเด้อบ่แม่นอันน่ะอันปูนอันนั้นได้บ่เอากระสอบซีมังใส่
กระสอบซีมัง
ตัว แบ่งกันกินแล้วบัดนี้
ทาง
เปื้อน
ชายมาเนาะได้รอด
เปื้อนแฮง
เยี่ยมลมนะ
ย่านได้สุกอยู่หน่อย
แต่ปูนเฮาทั้งในนี่คือพอแล้วแม่นบ่ไอ้แก้ว
เดี๋ยวพอแล้ว
ยัง2 4 6 8 10 12 13สอบเนาะเอามาเพิ่มอีก
13 ก็อยู่บนหัก
10
18
8เอามาเพิ่มอีก10เนาะ
12 นั่นพอดีปัดพอดี
โอ้ พอเอ้ยเอาลืมเอานมให้เจ้าเลยหั่นนะ <laughs> กินนมนอนบัดนี้พะนะไอ้สร้างมากินนมนอน <laughs> กินนมนอน เบิดยกแล้วบ่ เออกินนมได้เฮ็ดเวียกซั่นเอ้า <laughs> เออ
กินนมแล้วไป
<laughs>
เนาะ
อืม รออย่างเดียวบ่ได้ใจบ่นะไอ้พุทธ
แม่นจะช่วยกันได้ไหม
ต้องเพิ่ม กำลัง <laughs> หิวมาอีกบัดนี้ป๊าดโต
รออันเดียวช่วยกันได้
มันก็ปรับหน้าเป็นที่พอเนาะเอาแฮซะเลยบัดทีนี้ แล้วไอ้สร้างเฮาอยู่พุ่นแหละเพิ่นอันนั้นบ่แก้วเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นบ่
เลย
จักคนค่ะอยู่พุ่นน่ะ
แล้วก็ สี่
สี่อ๋อเพื่อนน้องเข็มบ่ เป็นจั่งใดทางพุ่นใกล้สิแล้วแล้ว
ก็ก่อแล้วมื้อนี้
โอ้
มื้อนี้น่าจะเข้าโบกงานโบกหมดสองหลัง
โอ้ ไวเนาะแบบก่อที่ว่าเรือนครัวนั่นบ่แก้ว
ก่อนห้องนอน
อ
ห้องครัวยังบ่ทัน
ืม
ได้สั่งเสามา
โอ
เพ้ราะว่าเงิน
คือมีแต่นั้นเนาะ
ผู้ใหญ่บ่ทันได้โอนเงินเข้ามาแล้ว
โดยโอ้ แล้วอันนี้มันสิเซ็ตออกอยู่บ่หั้นน่ะไอ้แก้ว
ออกอยู่
ออกอยู่เนาะ
มันถึงนำออกแล้ว
โอ้ใครอยู่ซั้น
ไม่ขีดตามกันเป็นตัวออก
อืม ตัวนี้7เนาะตัวนี้
ไปนี่จะนี่พอแล้ว
ตัวนี้6
ตัวหกตัวห้า
อืม
765
7 6
765เลข
7 6 5โอ้
ชอบ ออกมื้อนี้65ได้มื้อเลขออก วันเลขออกมื้อนี้
เด็กออกพอดีว่าติ อืม มื้อนี้ก็มีแต่ เทพื้นไว้ก็ จะค่ำแน่เนาะไอ้แก้ว
คือ เดิมหลังทำพอดีพอดีเลย
<laughs> อาโธ่ มื้ออื่นก็ สิแล่นเข้ามาแต่เช้าๆเพอนางก็มีอันนั้นเวียกนำเรือนมื้ออื่น สิแต่งแก้สะเดาะเคราะห์
ช่วงเช้าเลยมา
ว่าสิมาตอนเช้าเพราะว่าเห็นทางเพิ่นบอกว่าให้อาจารย์เมือสูตรช่วงบ่าย ก็สิมาแล่นมาแต่เช้าเอาสั่งอันนี้แหละ สั่งทรายสั่งอันนั้นน่ะให้เพิ่นเอาเข้ามาให้แต่เช้าๆอะ
เปิดโฆษณากัน
เหยียบ อาโธ่ อืม
เป็นพ่อเนาะ เราเรื่องนี้ เอาอันนี้มา ให้เบิ่ง เอ๊ะให้เบิ่งงาน
<laughs>
มีตอนอยู่เนาะ เจ็บสบายนะ
เต็มคาราเบล
<chuckles>
ฟองเข้ามา ฟอง ซื้อเข้ามา ฟอง ฟองน้ำ
ซื้อหยังก่อนแก้ว
ซื้อฟองซื้อฟองน้ำ
ฟองน้ำ
ฟองน้ำกับหยังนี่
มันจะฟองน้ำเหรอ
มีแต่ฟองน้ำเนาะ
คู่ที่ออกไปเบิ่งเนี่ย
อืม
จะออกไปเบิ่งจุดเก่งแฮะ
อิหยังนะ
อยู่แถวนี้บ่ไหวแล้วหน่วย9วัน
จ้ะ คู่อันน้อยๆฮะ
คู่น้อยนี่เลยหน่วย9วัน
คู่อันเพิ่นตาการส่งเพิ่นนั่นตักปูนใช่
อ๋อ
ธรรมดาหาบหนึ่ง10
ล่ะ
ไปพันนะ
อันนี้20,000
หน่วยหนึ่ง20,000ตัวน้อยตัวราคา
อื ม
ฟองหน่วยก็40หน่วย
หน่วยละ20,000
หน่วย20,000ได้บ่แม่นหาบ
เอาแล้วคิดว่าหาบละ20,000
20,000นี่ขายอยู่หน่วย10
อืมคู่น้อยๆเนาะ
คู่นี่มัน
หน่วยน้อย มาใส่ข้าวเดียวแตก มันบาง
<laughs>
บางแฮง
บาง
เป็นนานอย่างนานหนึ่งใคร
เป็นตัวนี้ใช้บาทเป็นหนาต้องบาท
อืม
ตัวนี้แล้วหนักกว่า ใส่เฮือนตัวนี้นะ
เอาที่ชื่อว่าราคา เฮ้ย นี่บ่
จริงเหรอ
คันโบกนี่ก็โอ้บ่เกินมื้อสองมื้อดอกเนาะ
บ่เกิน2 มื้อ2 มื้อไปเลย
เพราะว่าไอ้สร้างเราหลายซ้ำบึ้นๆเขาเดียว อืมพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวบานมาใส่แล้ว
โดย สั่งบานมาต่อเนื่องเลยเนาะไอ้แก้ว
สั่งบานมาเลยบานมาเลย
บานใหญ่เป็น4ใบเนาะ4บานน้อย10
บานน้อยก็ ห้าปอกแล้วว่ะ
15เนาะ
15
บานน้อย15บานใหญ่4
มัน70เปอร์เซ็นต์บานประตู
เดี๋ยว
มันใหญ่มัน70แม่นแหละมัน70เบิด
70
70เซนหมด
70เซนเนาะโอ้บ่ได้ฮอดเมตรบ่นี่ไอ้แก้ว
บ่บานประตูเนี่ยทางใหญ่ ตัวนี้50 50คูณเมตร
โอ้
เป็นรายละเอียดก็จดเอาก็ได้
โดย เดี๋ยวมื้อนั้นเดี๋ยวสิจดให้อีกเนาะ
เมื่อจะเอาซื้อจดเอาก็ได้
โดย จะบ่จดนี่ซื้อมาผิดๆถูกๆเด้นี่
คือพื้นแรกมันใช้แท่งจดเอา
โดย
มันยังแน่นอน
แม่นละ อ่ะสาบัดนี้
ทรมานแล้วที่
<laughs> ก็สิให้ทางอ้ายสร้างเราเฮ็ดเวียกเนาะก็สิให้ทางบ่าวถาเพิ่นเข้ามาบัดนี้ แล้วก็มาต่อกัน EP 2ช่วงเทพื้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือตอนนี้ก็ ทางงบสาวมุกดาก็ โบกสาบนี่พออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเรื่อง กระเบื้อง กระเบื้องเป็นพวกสีพวกอันนี้หั้นยังบ่มีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางกระเบื้องทางสีนี่ยังบ่มีงบเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือแบบ ทางเรือนของเรือนครัวก็ยังบ่มีงบเข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคือทางสาวมุกดาตอนนี้ก็มีแต่งบพอทางโบกฉาบ ของเรือนใหญ่ กับบานประตูนี่ก็มีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่า เรื่องกระเบื้องนี่คือยังบ่มีแล้วก็เรื่องสีประตูสีเรือนนี่ก็ยังบ่มีเด้อถ้าว่าผู้ใหญ่ ท่านใดผ่านมาเห็นทางคลิปสาวมุกดาวันเนาะอยากสมทบเข้ามาเพิ่มเติมซอยทางน้องโบกับทางเราก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางสาวมุกดาก็ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษเด้อเนาะท้ายนี้สาวมุกดาก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้มาต่อกันช่วงที่ว่าอ้ายเฮาเทพื้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะท้ายนี้สาวมุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี